มาปิดรายการด้วยหนุ่มๆกันดีกว่านะคะ 50 หนุ่มโสด 1 ใน
ครับ
50 หนุ่มโสดนี้นะคะอาจจะได้มาเป็นพิธีกรด้วยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีรางวัล
ครับ
The Most Entertaining Guy by True Insight ค่ะ ร่วมโหวตกันได้เลยนะคะที่ cleothailand.com นะคะ
ครับ
/bachelor แล้วก็เข้าไปที่ bachelors.php นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่า 1 ใน 4 คนนี้มีโดนใจคุณบ้างไหมค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเชาครับ ชาวลิตชิตนันท์ครับ ชอบผู้หญิงยิ้มแย้มครับเฮฮาร่าเริง ไม่ชอบผู้หญิง ขี้เมาครับ คือถ้าจะจีบผู้หญิงจริง ถ้าเขา รับตัวเราได้คงไม่ต้องใช้มุกอะไรครับ
ผมผู้ชายน่ารักตลกผมว่าตลกก็คือคนน่ารักนะครับแล้วก็เอาใจใส่ทุกคนครับ ถ้าดูที่ภายนอกผมชอบผู้หญิงที่แต่งตัวเป็นครับแต่งตัวเป็นก็คือแต่งตัวดีแล้วก็มีกาลเทศะ ผู้หญิงที่ผมเห็นแล้วจะเหลียวหลังมองก็ต้องแต่งตัวไม่เวอร์มากไม่โชว์สัดส่วนมากเหลือพื้นที่ผมจินตนาการนิดนึง
เป็นผู้ชายแบบไหนอาจจะกวนๆค่อนข้างกวนถึงกวนมากพูดจาอาจจะแบบว่าตรงๆขวานผ่าซากแต่รู้สึกว่าจริงใจ ผมชอบคนสวยมากกว่าน่ารักผมของ่ายๆก็คือตลกเข้าใจเราไม่งี่เง่า3อย่างอยู่กันได้
ปรัชญาชีวิตของผมนะครับ ความสุขคือปัจจุบันครับ ถามผมว่าผมชอบผู้หญิงแบบไหน ผมชอบผู้หญิงที่เป็นตัวเองอ่ะมีงานอดิเรกรักอิสระ รู้ หมดเวลาฉันมันนานแต่ว่าใจฉันต้องการอยู่รอเธอที่เดิม ถ้าเกิดประชากรในโลกนี้มีเพียงแค่50คนก็ต้องมีคนอย่างผมอยู่สักคนหนึ่ง
สี่สไตล์นี่สไตล์ไหนคุณแต่ว่าให้ผมทายไหม ถ้าเกิดว่าคนแรกบอกชอบผู้หญิงยิ้มแย้มแจ่มใสนี่คุณจะเป็นไงนะ นี่บ้าแล้ว
เอาเหรอ
ชอบคนแรกเหรอ
ชอบคนแรก
หล่อสุดใช่ไหมแล้วแบบกล้ามเมื่อกี้ต้องโชว์ซิกแพคกระดิกนมปั๊บปั๊บงี้ไม่ชอบเหรอ
น่ารัก หนูมีพี่ปออยู่แล้วอะ
ฮะ
หนูพอละ
ก็ยังดีวะเอาละครับเวลาวันนี้หมดลงแล้วนะครับติดตามรายการของเราได้ย้อนหลังนะครับกับทาง
เออ
True Visions Anywhere นะครับรวมถึง
ค่ะ
YouTube ของเรานะครับอีเมลมาพูดคุยกันได้
ค่ะ
Facebook แล้วก็ Instagram ติดตามกันครับ
เห็นไหมชมทีเดียวพูดหมดทุกอย่างเลย <laughs> ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ